GSI Microlite Twist ขวดน้ำสแตนเลสเก็บอุณหภูมิสามารถเก็บได้ทั้งร้อนและเย็นนะคะ ขวดน้ำไมโครไลท์เนี่ยมีเทคโนโลยีที่ออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบากว่าขวดน้ำปกติถึง สาม เท่า มีผนังบางเพียง สอง มิลลิเมตรค่ะ ในเรื่องของการเก็บความเย็นนะคะ ขนาด หนึ่ง ลิตร สามารถเก็บความเย็นได้ถึง สามสิบสอง ชั่วโมง และความร้อนได้ถึง สิบแปด ชั่วโมงเลยค่ะ ขนาด เจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรนะคะ เก็บความเย็นได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และความร้อน สิบสอง ชั่วโมงค่ะ ขนาดเล็กก็คือ ห้าร้อย มิลลิลิตร สามารถเก็บความเย็นได้ถึง ยี่สิบ ชั่วโมง ความร้อนได้ สิบ ชั่วโมงเลยค่ะ ฝาขวดนะคะ ด้านในมีซิลิโคนกันน้ำรั่วซึมได้สนิทค่ะ ส่วนปากขวดก็ขนาดกว้าง สามารถใส่น้ำแข็งได้ง่าย เหมาะกับอากาศร้อนบ้านเรานะคะ แล้วเวลาที่เราใช้เสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะทำความสะอาดได้ง่ายด้วยค่ะ ด้านล่างของขวดนะคะ ก็จะมีแผ่นยางกันลื่น เวลาที่เราวางไว้บนโต๊ะ ก็จะไม่ทำให้มันลื่นตกได้ง่ายค่ะ วัสดุทำจากสแตนเลสเคลือบสีอย่างดีนะคะ แข็งแรงทนทาน แล้วก็สีไม่หลุดลอกง่ายค่ะ มีขนาดให้เลือกหลายขนาดทั้ง หนึ่ง ลิตร เจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร และ ห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ขวดน้ำไมโครไลท์จาก GSI นะคะ เป็นขวดน้ำที่มีน้ำหนักเบา เหมาะสำหรับเดินป่า แคมปิ้ง แบกเป้ หรือว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ค่ะ มาช่วยกันลดขยะบนโลกกันนะคะ